สวัสดีครับผมคลิปนี้เป็นคลิปลงแรงมุ่งสู่หนึ่งร้อยตานะครับ ส่วนตานี้จะเป็นตาที่ ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบห้า นะครับ ก็เลือกจะมาสุ่มเอาชุดนี้นะครับ ด้วยหกเอ้ยมีหกบัตรครับ แล้วก็มีเงินอยู่ สองหมื่น แล้วก็ไม่ได้อะไรกลับเลยครับ งั้นเราไปดู ตาแรกกันเลยดีกว่า แล้วผมก็เลือกที่จะโดดตรงใกล้โรงเก็บเครื่องบินครับ แต่ว่าโดดไม่ถึงก็เลยต้องวิ่งเข้ามาครับผม แล้วก็มาฟาร์มตรงบ้านข้างๆแถวนี้ครับแล้วก็เจอหนึ่งตัวครับรูดไปคิดว่าเขาเจ็บครับ แล้วก็เข้าโง่ๆอย่างนี้ นี่นะครับเหตุผลของที่เราประมาทเขา อย่าไปประมาททุกคนเลยนะครับ ต้องเล่นเต็มที่แล้วก็ลบสามได้ที่ยี่สิบหกครับ ครับผมก็โดดตรงที่มีกล่องสีเหลืองครับ แล้วก็เห็นคนก็โดดไปโดยไม่ดูปืนตัวเองก็หนีดิครับ จังหวะนี้ โอ้โห คิดได้ไงวะ ไม่ใช่ผมเนี่ย โอ้โห นะครับ ก็เดินชิวๆไม่มีไอวอลครับ แล้วก็ เจอคนครับ แต่ยิงเขาไม่ได้เพราะไม่มีไอวอลแล้วก็ตายครับ เนื่องจากโดนโล่งๆ แล้วก็บวกสามครับ สองตอนนี้ก็เล่นเท่าเดิม โอ้มาครับผมจ่าเจห้าสิบสามนะครับ ก็เลือกที่โดดตรงเคปทาวครับผม แล้วก็มา มาฟาร์มของแล้วก็เจอหนึ่งตัว ผมไม่ได้เจอตัวเขาเจอโคโน่นี่แหละชัดเลย แล้วก็ไม่อยากจะบวกตอนเอ้ยไม่อยากจะทำให้แก้มตอนนี้ก็เลยหนีมาไกลมากๆเลยครับผม แล้วก็เจอหนึ่งตัวครับ แล้วผมก็เข้ามาชาร์จเขาไม่ได้ชาร์จอะไรก็ไม่รู้มันมีหลายตัวครับง่ายๆแล้วผมเขาก็เล่น snipe ครับ เกือบตายเลยผมนี่ ดังนั้นเราก็ลากหัวเขาไม่ติด เนื่องจาก เอ็ม แปด มันไม่มี skin มั้ง หรือว่าผมไกลเอง ก็เลยเข้าชาร์จเลยครับ นึกว่าเขาจะเจ็บแต่น่าจะไม่เจ็บหรอก เอ้ยแต่เขาเข้าหัวแค่หกหกเอง แล้วเขาก็ snipe กลับมา แล้วเราก็ตายนี่แหละครับผม เนื่องจากที่เล่น เออแล้วอยากเอาไก่ครับน้องๆ แล้วก็ได้ที่เท่าไหร่ที่สิบสองครับ มาครับผม ตาที่ห้าสิบสี่ก็เลือกตรงโดดพลิกอะครับ คือคนมันห้าว ห้าวมากเลย แล้วก็หนีสลิงดีกว่าครับ โดยใช้สลิงหนีครับ เพราะแต่ใครกลัวความสูงหรือเปล่าครับ ผมก็กลัวอยู่ <laughs> ก็เจอคนยิงครับ ยิงเป็นปืนติดพิษครับ เป็น วี เอส เอส แล้วก็ต้องมี X ด้วย แล้วก็โดนกับระเบิดผมเนี่ยไม่ไหวเลย แล้วก็มีตัวขวาครับ แล้วโทรศัพท์ แล้วก็ เออ อะไร แต่ก็บวกอยู่นะครับผม มาครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงพื้นเลยก็โดนยิงแล้วครับ แต่ว่าไม่อยู่ให้ถึงแล้วครับ ก็หนีครับ ผมมาฟาร์มป้อมตรงนี้นะครับ แล้วก็เหมือนมีคนแบบเขาขึ้นมาป้อมไม่มีอะไรเพราะผมฟาร์มแล้วนะครับ ก็รอจังหวะดีๆครับ แล้วเขาเข้ามาใกล้ๆครับ ก็ใช้ เอ็ม โฟร์ ครับ ผมก็โอ้โห ผมอึ้งมาก เพราะผมไม่ค่อย ผมไม่ได้เล่น เอ็ม โฟร์ นานมากๆเลยนะครับ มันก็ติดหัวเฉย ก็มีคนยิงผมครับ ผมเลยตั้ง ไอวอล ครับ แล้วก็มาดูที่แท้ตายไปแล้วไม่รู้ใครยิง ผมก็ขึ้นป้อมมาครับ มากับ เอ็ม โฟร์ ผมยิงลากหัวตามเมื่อกี้ติด ผมก็เลยแบบติดใจ เอ็ม โฟร์ ไงครับ อืม ก็ตัวเขาครับ damage ก็ไม่แรงมาก แต่น่าจะลากหัวได้อยู่นะ แล้วผมก็โดนเขายิงครับ เกือบตายโอ้เกือบตายโอ้แต่แบบผมบุญไงผมมีบุญเยอะ แล้วก็ลากหัวติดอีกแล้ว ผมก็อึ้ง เอ็ม โฟร์ มันตึงที่สุดแล้ว อันนี้ไม่ติดครับเลยถอยมาอีกดีกว่า แล้วก็ลากหัวไปอีกโอ้โห ผมอึ้งเพราะว่าผมไม่ได้เล่น เอ็ม โฟร์ มานานมากๆเลย ผมไม่ได้จับเลยครับ เอ็ม โฟร์ เพิ่งมาเล่นตอนนี้โอ้โหไม่น่าเชื่อ ก็มีคนยิงข้างหลังครับ แล้วก็ตั้งไอวอล แต่มันตั้งช้าหน่อยเพราะว่านั่นแหละ ก็โดนหัวอยู่นะครับ แล้วก็ตายไปครับ แล้วก็มีตัวข้างบนครับ ยิงแล้วก็มีรถสปอร์ตสีเขียวขับไป ก็นึกว่าจะเอาตัวต้นไม้ได้ แต่น่าจะไม่ได้หรอกเพราะเขาหนีมาแล้ว แล้วผมก็เออเอาไม่ได้ก็เข้าวงดีกว่าครับ แล้วก็เหมือนมีคนยิงผมครับ แต่ผมมีวอลสามอันตั้งไว้ก่อนหนึ่งอัน แล้วก็เลือกที่จะพันยาไม่อยากจะเข้าชาร์จครับ ไม่รีบ เพราะว่าเขาต้องตั้งไอวอลมาเพื่อจะเข้าวงครับ ผมก็ดักแล้วเขาก็เดินมา เก็บไปได้หนึ่งตัวครับ มาตอนนี้นะครับ ก็ปาระเบิดไล่ที่ไปครับเขาอยู่ตรงเออทุกคนน่าจะเห็นใช่ไหมทำไมผมไม่ยิงวะเออไม่ยิงทำไม ก็คาดว่าน่าระเบิดที่ปาไปน่าจะไม่โดนครับ แล้วก็ขยับมาใกล้ๆผมไม่รู้จะขยับไปทำไม ลูกแรกไม่โดนครับ เอ้ยลูกแรกโดนนะโดนหรือไม่โดนวะโดนครับ มาลูกที่สองโอ้โห จะรอดหรือไม่มาดูกัน ตูมเรียบร้อย แต่ว่าตอนนี้เราฆ่าเยอะอยู่นะครับ ก็ทำให้ขึ้นไดมอนด์สองแล้วนะครับ บวกทั้งหกสิบหกครับ มาดูเราฆ่าเท่าไหร่กัน เมื่อไหร่จะมานะทำไมมันช้าจังเฮ้ย แล้วเราก็ฆ่าไปห้าตัวนะครับ ถ้าดูคลิปผมจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมไปแล้ว